สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำต้นตาลนะคะ นี้เรามากันแต่เช้าเลยแปดโมงเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะบริเวณข้างใน เราจะพาเดินเข้าไปดู โอ้ นี่ อะไรก็ไม่รู้นี่
เชื่อไหมมันนั่งน้ำลายยืดแลบลิ้น
ผลไม้
ก็ไม่กินอีกเลย
ของเยอะมากเลยนะคะ ก็มีแผนผังอะไรด้วย
แกงเลยค่ะสามสิบบาท
นี่นะคะ ของขายเยอะมากเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรคะเสาให้เหรอคะ
ใช่ตลาดน้ำต้นตาลเสาให้
ตลาดน้ำต้นตาลนะคะ อยู่แถวเสาให้นะคะสระบุรีค่ะ อยากมาก็มาได้นะคะ
ของกินเยอะ
ใช่ค่ะ ของของกินเยอะมากเลยค่ะ อันนั้นเขาเรียกอะไรนะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ หนูลืมแล้วอ่ะ ใช่เขาเรียกอะไรนะ เอาไม่เอามาเขาจะเอาไป เอามาเขาเรียกอะไรนะคุณอ่ะนี่อาหาร อันนี้คือขนมอะไรไม่รู้ว่าเขียวๆไข่เต่านะคะ เอ้ยขนมกระดองเต่านะคะสีเขียวๆมีไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำอันนู้นอันนู้นอะไรไม่รู้อ่ะแล้วก็ขนมอะไรไม่รู้ก็น้ำนะคะ มันเหมือนกระดองเต่ามากเลยนะ อันนี้คือ อ่า ถามหน่อยค่ะว่า อันนี้มันคือขนมอะไรคะ เนี่ยค่ะ ผมไม่รู้ว่ามันคือขนมอะไรแต่ว่ามันอร่อยนะคะ หนูเรียกมันขนมกระดองเต่า หนูไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่าแต่ว่ากระดองมันเหมือนแต่ว่ามันเหมือนกระดองเต่ามันปูดๆออกมา มันมันใช่มันมันใช่แบบที่หนูเรียกหรือเปล่า อันนี้ตำอันนี้เขาเรียกอะไรนะหน่อไม้เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ตำหน่อไม้ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกอะไรเนี่ยแหละ นั่นแหละค่ะหนูลืมละอันนี้เขาเรียกตำ ตำไทยนะคะตำไทยเออ ตำตำป่าใส่ถั่วนะคะไม่น่าจะไทย อันนี้ไก่ย่างกับข้าวเหนียวนะคะกับตับ แล้วก็เป็นข้าวเหนียว อันนี้เป็น ผัดรวมมิตรนะคะหลายชิ้น ไปเปลี่ยนชื่ออาหารเขาหมด มาซื้อกันจ้าข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างมีหมดเลยนะคะมีขนมขายด้วยค่ะน้ำก็มีนะคะมาค่ะ มาค่ะซื้อกันค่ะลูกค้าค่ะลูกค้าไม่มาเลย นี่นะคะข้าวเหนียวเราก็มีไก่ย่างเราก็มีนะคะตับเราก็มีขนมเราก็มีเราขายทุกอย่างเลยนะคะ ช้อนถ้วยจานตามมังกรเราก็มีขายนะ ขายนะคะไม่ให้ฟรีขาย นี่นะคะอันนี้อันนี้ซื้อมาจานละสี่สิบขายแปดสิบนะคะอันนี้ซื้อมาห้าสิบขายร้อยหนึ่งนะคะอันนี้ไม้ละสิบขายไม้ละยี่นะคะขายราคากันเองขายสบายๆไม่รู้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่เดาไปก่อนค่ะ นี่นะคะบริเวณรอบๆ โอ้ อากาศเย็นมากเลยค่ะ คุณนุชคะเขาเรียกขนมอะไรคะ
ขนมครกทอด
หนูเรียกขนมกระดองเต่า เคยกินกันไหมคะ คุณนุชบอกว่าเป็นขนมครกนะคะ
แบบนี้เห็นไหม ดอกบัว ดอกบัวเป็นขนมครกเขาเรียก
น่ากินมากเลยค่ะ
ดอกบัวอยู่นี่
สดน้ำกะทิทุเรียน ลูกชุบห้าสิบบาทจ้าอร่อยนะคะ กล่องนี้คะ
กลับบ้านแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ